This is MSU Podcast.
You are listening MSU Happiness Podcast.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ MSU Happiness กันครับ มาพูดถึงเรื่องราวของการเมืองกันบ้างนะครับโดยเฉพาะในปัจจุบัน เยาวชนคนรุ่นใหม่นั้นให้ความสนใจในเรื่องของการบ้านการเมืองกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ และช่วงนี้การเมืองบ้านเราก็ออกจะ วุ่นวายกันอยู่นะครับคุณผู้ฟังหลายๆคนอาจจะเครียดในการติดตาม ข้อมูลข่าวสารในเรื่องราวเกี่ยวกับ การเมืองของประเทศไทยของเรากันนะฮะอาจจะนำพาไปสู่ภาวะของความเครียดความ วิตกกังวลมีความโกรธมีความเศร้าอะไรต่างๆมากมายซึ่งล้วนแล้วแต่ไม่เป็นผลดีกับเราและมันก็จะส่งผลกระทบไปเรื่องของการใช้ชีวิตในการเรียนก็ดีนะครับหรือว่าใน ทัศนคติต่างๆหรือว่าแม้แต่จะทะเลาะกับคนที่เห็นต่างกับเราอย่างนี้เป็นต้นครับฉะนั้นเราต้องดูแลหัวใจของเราให้ดีนะครับในช่วงการเมืองที่มันวุ่นวายอยู่ในขณะนี้ วันนี้นะครับ MSU Happiness ก็เลยมี 7 วิธีในการดูแลตัวเองในช่วงการเมืองที่มันวุ่นๆอยู่ในขณะนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับกับ 7 วิธีดูแลตัวเองในช่วงการเมืองวุ่นวาย อย่างแรกนะครับการรับรู้ข่าวสารเนี่ยนะครับควร รับ ข่าวสารอย่างมีสติฟังหูและก็ไว้หู เพราะกระแสโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Twitter เรื่องทุกอย่างส่งต่อกันอย่างรวดเร็วการกลั่นกรอง ก่อนที่จะส่งนั้นแทบจะไม่มีครับ ดังนั้นเป็น วิจารณญาณของผู้รับสารที่จะต้องรับ สารอย่างมีสติและกลั่นกรองก่อนเชื่อก่อนอินไปกับมัน ก่อนที่จะ ส่งแชร์ข้อมูลข่าวสารไปนะครับหรือว่าการอินข้อมูลข่าวสารโดยขาดสติขาดการกลั่นกรองยิ่งทำให้เกิดอารมณ์ต่างๆได้มากนะครับ ข้อที่2ระวังอคติครับระวังให้ดีครับในทางพุทธกล่าวถึงอคติไว้4อย่างก็คือ อคติเพราะความรัก อคติเพราะความชัง อคติเพราะความกลัวและอคติเพราะความไม่รู้ เนื่องจากโลกข้อมูลข่าวสารที่มันหลั่งไหลมีข้อมูลหลายอย่างที่กระตุ้นอารมณ์เราไปอย่างมากครับทั้งความรักนะ ความรักของพวกของ เราเองพวก ของ กลุ่ม ทัศนะหรือว่าความเชื่อเดียวกันอย่างนี้นะครับ และก็ความเกลียดชัง อาจจะเกลียดชังฝ่ายตรงข้าม แต่หลายครั้งเนี่ยมันก็อาจจะ ขาดข้อเท็จจริงนะครับดังนั้นเมื่อเราเสพข้อมูลข่าวสารควรระวังอคติ4อย่าง นี้ เอาไว้เสมอนะครับเพราะ สงครามกลางเมืองในหลายประเทศเนี่ยก็เกิดจากความอคติเหล่านี้นะครับทั้งความรัก ของพวกตนความชังของพวกตรงกันข้ามก็เกิดจากอคติจากความหลงความไม่รู้ว่าตนเสพข่าวสารเท็จ ที่แต่งให้ดราม่าน่าสะเทือนใจนะครับเพิ่มดีกรีความ รักความชังเสี้ยมกันไม่หยุดหย่อนจนทำให้เกิดโศกนาฏกรรมที่แสนจะสะเทือนใจในหลายๆประเทศอย่างเช่นในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นมาที่ประเทศรวันดาช่วงปีค.ศ. 1994 หรือว่าเหตุการณ์ที่ประเทศไทยของเราเองเหตุการณ์ 6 ตุลาคนชาติเดียวกันลุกขึ้นมาฆ่าฟันกันเองจากความเกลียดชังจากข้อมูลเท็จที่ใส่ความกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือคนที่รู้สึกว่าตนเป็นกลางแต่จริงๆแล้วมีอคติอยู่แต่ไม่รู้ตัว แหมยิ่งจะน่ากลัวครับเพราะใน ความที่เป็นปุถุชนมีรักโลภโกรธหลง ประจำใจเนี่ยไม่มีทางที่จะเป็นกลางได้อย่างแท้จริงครับเพราะความรักความชังล้วนมีอยู่แล้วในตัวปุถุชนที่ยังมีกิเลสกันทุกคนล่ะครับแม้แต่ตัวของผมเองสำคัญที่สุดก็คือการรู้เท่าทันความรักรู้เท่าทันความชังที่เกิดขึ้นในใจของเรานะครับ แล้วก็ต้องฝึกครับฝึกให้รู้ทันบ่อยๆจะช่วยลดอคติ ทั้ง4อย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้เมื่ออคติลงการกระทำที่ถูกต้องจากการที่เรามีสติ ถึงจะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงนะครับ ประการที่3ก็คือลดการตัดสิน ตนเองและก็ลดการตัดสินคนอื่นนะครับ เพราะว่าการตัดสินตนเองมากเนี่ยก็ทำให้ รู้สึก ผิด ได้ง่ายนะครับมากเกินไปด้วยนะฮะการตัดสินคนอื่นมากเนี่ยก็ทำให้รู้สึกโกรธกับสิ่งต่างๆและคนอื่นๆ ง่ายมากเกินไปด้วยนะครับและบางทีเราก็ตัดสินผิดเพราะเข้าใจผิดก็มากนะครับ การตัดสินล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดอารมณ์ด้านลบมากกว่าอารมณ์ด้านบวกนะครับ และส่งผลต่อความสัมพันธ์ที่ไม่ดีทั้งกับตัวเราเองและก็คนอื่นๆนะครับฉะนั้น ลดการตัดสินตนเองและก็การตัดสินคนอื่นลงบ้างนะครับจะช่วยให้ความรู้สึกของเรานั้น หรือจะเป็นความรู้สึกของคนอื่นนั้นดีขึ้นได้ด้วยนะครับ ประการที่4ครับลดการเสพข่าวสารนะฮะแหมยิ่ง เสพข้อมูลข่าวสารมากเนี่ยนะฮะยิ่งกระตุ้นอารมณ์ต่างๆที่ เล่ามาข้างต้นได้มากแล้วครับ หรือถ้าช่วงนั้นเครียดไม่ไหวนะไม่ไหวจริงๆแล้วนะฮะ นะก็งดเสพข่าวสารชั่วขณะนะครับเพราะว่าเรื่องใหญ่ๆ อย่างไรเราก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะครับนะส่วนเรื่องเล็กๆก็ช่างมันนะครับช่างมันไป <laughs> ช่างมันไปก่อนนะเพราะถึงรู้กับไม่รู้ผลในการดำเนินชีวิตอาจจะไม่ต่างนะครับประการที่5หาเวลาพักผ่อนในแบบอื่นๆบ้างนะครับนอกจากที่เราจะเล่นโซเชียลมีเดียอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็เพื่อลดการเสพข่าวสารที่มันไปกระตุ้นอารมณ์ การพักผ่อนในแบบอื่นๆเนี่ย ทำให้จิตใจเราเบิกบานผ่อนคลายมีผลดีกับสุขภาพกายและ ใจ มากกว่านะครับเช่นการออกกำลังกายการได้ไปพักผ่อนเที่ยวหย่อนใจการอ่านหนังสือเล่มโปรดการดูหนังฟังเพลงการพบปะสร้างสรรค์กับ เพื่อนๆนะฮะการหากิจกรรมงานอดิเรกกับเพื่อนกับคนในครอบครัวได้พักผ่อนจริงๆทั้งกายและใจนะครับก็จะสร้างความสัมพันธ์ดีๆได้ด้วยนะครับ ประการที่6นะระวังความคิด ความมโนของตัวเองนะบางเรื่องนี่ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ แต่ความคิดความมโนของเราเองเนี่ยทำให้ทุกข์ไปมากนะครับก็ฝึกการรู้ทันความคิด ความมโนของตัวเองนะครับ ก็อย่างเช่นหางาน อดิเรกทำนะครับอย่าปล่อยเวลาให้ว่างๆเพราะเวลาว่างหลายคนเนี่ยจะยิ่งคิดมากหาเวลาว่างเนี่ยครับทำให้เรายิ่งฟุ้งซ่านได้ง่ายนะครับตอนแรกเนี่ยหลายคนบอกว่า ไม่ได้ทุกข์อะไรแต่พอมีเวลาว่างแล้วนะครับโอ้คิดโน่นนี่นั่นไปเรื่อยๆจู่ๆก็ทุกข์ขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับจากความคิดที่มันฟุ้งๆของ ตนเองนั่นแหละครับและประการที่7ประการสุดท้ายนะครับลดความคาดหวังที่สูงเกินไป แม้เราก็ มีเจตนาที่ดีอยากเห็นประเทศดีมี การพัฒนาเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ถ้าคาดหวังไว้มากในขณะที่ปัจจัยแวดล้อมเนี่ยยังไม่เอื้อ จะทำให้ผิดหวังท้อแท้เสียใจและก็โกรธเคือง ทุกสิ่งได้มากนะครับ ความต้องการดูแลบ้านเมืองเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ถ้ามากไปเนี่ยจะเป็นทุกข์ได้นะครับดังนั้นการหันกลับมาดูแลตนเอง จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะถ้าเราแต่ละคนสภาพจิตใจแย่กันไปเนี่ยนะครับบ้านเมืองก็คงจะลำบากเหมือนกันครับบ้านเมืองจะดีหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพกายคุณภาพใจของคนในประเทศด้วยนะครับดังนั้น ดูแลบ้านเมืองแล้วอย่าลืมดูแล ตัวเองด้วยนะครับ วันนี้ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับกับ MSU Happiness ทาง MSU Podcast ครับ
This is MSU Podcast.